เอ
อุ้ย
ทำอะไรอะลูก
แม่ตกใจหมดเลย เออนี่แม่สวยไหมทองเส้นเบ้อเร่อเลยผมซื้อมาเปลี่ยนให้แม่ทำไมแม่กลับบ้านมาเร็วจังวะ ดีนะที่ฉันฉลาด โกหกได้ทัน ฉันขอเอาทองไปต่อทุนก่อนนะแม่ ฉันเล่นเสียมาหลายวันแล้ว นี่ เอาวะ ขอโทษนะแม่ ผมขอไปต่อทุนก่อนแล้วกัน
เอ
อุ้ย
ทำอะไรอะลูก
แม่ตกใจหมดเลย เออนี่แม่สวยไหมทองเส้นเบ้อเร่อเลยผมซื้อมาเปลี่ยนให้แม่จากทองที่พี่บีซื้อให้แม่ อันเล็กๆอ่ะอันนี้ใหญ่กว่าเดิมแม่
โหเส้นเบ้อเร่อเลยลูกแล้วเอเอาเงินมาจากไหนอะลูก
แม่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมบอกแม่เลยก็แล้วกันพอดีผมทำงานได้เงินมาก้อนหนึ่งอ่ะผมก็เลยอยากซื้อทองเปลี่ยนให้แม่ ตอนแรกจะปิดว่าเป็นความลับแต่แม่ดันเดินมาเห็นก่อนความลับผมเลยแตกเลย
หืม จริงๆอ่ะเอซื้ออีกเส้นก็ได้นี่ทำไมต้องมาเปลี่ยนด้วยล่ะ
แม่เก็บไว้เส้นเดียวเนี้ยดีแล้ว
อืมก็จริงนะเส้นใหญ่ดีทองสีสวยเชียว
เออแม่เดี๋ยวฉันต้องรีบไปก่อนนะ พอดีว่านายมีงานใหม่ให้ฉันทำอ่ะเดี๋ยวฉันได้เงินก้อนใหม่ใหม่ก้อนเนี่ยเดี๋ยวฉันซื้อทองเส้นใหญ่กว่านี้ให้แม่อีก
โอ้ยไม่ต้องหรอกเอ เก็บเงินไว้เถอะไม่ต้องให้แม่หมดหรอก
แม่ ตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ยฉันสร้างแต่เรื่อง ให้ฉันดูเป็นคนดีแบบพี่บีบ้างเถอะแม่แม่เก็บไว้เถอะนะ เอ้ยเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะเดี๋ยวนายดูฉันเอาไปก่อนนะ
เฮ้ย โถเอ้ยรีบไปจัง จะถามว่าเย็นนี้จะกลับมากินข้าวหรือเปล่า ไม่ทัน อืมแต่ทองก็สวยดีนะ แหมเยสายนะเยสาย วาสนาดีจริงๆ
หัวใจจะวาย ทำไมแม่กลับบ้านมาเร็วจังวะ ดีนะที่ฉันฉลาด โกหกได้ทัน ฉันขอเอาทองไปต่อทุนก่อนนะแม่ ฉันเล่นเสียมาหลายวันแล้ว วันนี้แหละมันต้องเป็นวันของฉัน ขอโทษนะแม่
โอ้ย ขายของก็ขายไม่ดี ฝนก็ดันมาตกอีก โอ้ยเศรษฐกิจก็ไม่ดีเนี่ย จะทำมาหากินอะไรกัน แย่จริงๆ พักเนี้ย โอ้ย ขายของก็ขายไม่ดี ช่วงนี้ฝนก็ดันมาตกทุกวัน ดูสิเนี่ย ขนมเหลือเยอะแยะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย อีกหน่อยจะทำยังไงกัน หรือว่า จะเป็นอะไรไหม ถ้าเราจะเอาทองของลูกๆซื้อให้ไปขายเนี่ย คงไม่เป็นไรมั้ง ทองก็ทองของเรา เอาไปขายแล้วก็มาทำทุนต่อแล้วกัน มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงเนี่ย
แม่
ดี
นี่แม่เป็นอะไรอ่ะแม่ร้องไห้ทำไมใครทำอะไรแม่
ก็วันนี้สิ แม่เอาทองไปขายร้านเจ๊หมวยอ่ะ เจ๊หมวยเขาบอกว่าทองปลอมอ่ะ
ไม่จริงอ่ะทองฉันก็ซื้อมาจากร้านเจ๊หมวยมันจะปลอมได้ยังไง
ของเองอ่ะมันไม่ปลอมหรอก แต่ของไอเอมันเอามาให้แม่เนี่ยมันปลอม
เดี๋ยวนะ แม่พูดใหม่ทีสิ ทองไอเองั้นเหรอ
ก็ไอเออ่ะ มันเอาทองที่บีซื้อให้แม่อ่ะ มันเอาไปเปลี่ยนเป็นเส้นใหญ่มา แล้วพักหลังเนี่ยแม่ก็ขายของไม่ดีฝนตกทุกวัน แม่ก็เลยจะเอาทองเนี่ยไปขายมาทำทุน แต่เจ๊หมวยอ่ะเขาบอกว่าทองไอ้เนี้ยมันเป็นทองปลอม ดีนะที่เจ๊หมวยอ่ะเขาเชื่อใจแม่ ไม่งั้นนะแม่ไปนอนในคุกแล้ว
ไอเอ ไอ้น้องเวน เลวไม่มีที่ติ นี่แม่อยู่บ้านเดียวกับไอเอแม่ไม่รู้เหรอว่าไอเออ่ะมันติดการพนันบ่อนเฮียป๋องขนาดฉันไม่ได้อยู่บ้านฉันยังรู้เลย
พนันเหรอ โถเอ้ยไอเอ งานการก็ไม่ทำแถมยังไปติดพนันอีกแล้วอนาคตมันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย
ไม่เป็นไรนะแม่ ฉันกลับบ้านมาคราวนี้ฉันเอาเงินมาเยอะอยู่ ฉันจะเอาให้แม่ไปทำทุนนะ ส่วนเรื่องไอเออ่ะ ฉันจะจัดการเอาเลือดหัวมันออกเอง ไอ้น้องเวร
อะไรวะ บ้านหลังนี้มันไม่มีสมบัติอะไรนอกจากทองเส้นนั้นเส้นเดียวเองเหรอวะ เอาไงดีวะ ติดเฮียปองเขาไปเยอะด้วย ไม่มีไปให้รอบนี้โดนฟันหัวแบะแน่เลยวะ
ไอ้น้องเวน
เฮ้ยพี่บี
เออฉันเอง
อะไรของพี่เนี่ยฮะ
แกเอาทองของฉันไปเปลี่ยนเป็นทองปลอมแกจะว่ายังไง
ทองปลอมอะไรนี่ทองจริงพี่
เมื่อกี้อ่ะ แม่เอาทองไปขายร้านเจ๊หมวยเขาบอกว่าทองของเองอ่ะเป็นทองปลอม
เจ๊หมวยมันมั่วแม่นี่มันทองจริง แม่ดูเนี่ย
เอรู้ไหม เอเกือบจะทำให้แม่ไปนอนในคุกแล้วเพราะทองปลอมของเอเนี่ยเอไม่ห่วงแม่มั่งเลยเหรอ
ก็ ผมไม่ได้ตั้งใจนี่แม่ ก็แม่บอกว่าแม่จะเก็บทองไว้ไม่ยอมขายอ่ะแล้วทำไมแม่ไปขายล่ะ เดี๋ยวผมก็เอามาคืนแม่แล้ว
อ๋อ นี่แสดงว่าแกก็ยอมรับสินะ อืม ตายซะเถอะ
พี่บีทำอะไรพี่ฮะเฮ้ย
ไอ้เอไอ้น้องไม่รักพี่ ไอ้น้องแล้วเรียนหนังสือก็ไม่เรียนแถมยังเข้าบ่อนอีกหลงไปก็หลงเล่าตายซะเถอะไอ้น้องแล้ว
พี่ผมเจ็บอย่า พี่ใจเย็นๆหน่อยพี่ โอ๊ย โอ๊ยพี่พอแล้ว แม่ช่วยผมด้วยดิแม่โอ๊ย
บีพอแล้วลูกบีพอแล้วลูก
อะไรของพี่วะเนี่ย
แม่ยังจะเข้าข้างมันอีกเหรอ มันขโมยทองแม่นะ
คนเป็นแม่โกรธลูกไม่ลงหรอก แม่น่ะเวทนามัน มันน่ะโตแต่ตัว ความคิดมันน่ะยังเป็นเด็กอยู่ มันน่ะยังคิดไม่ได้ว่ามันน่ะทำเลว มันน่ะไม่มีอนาคตบีเอ้ย แม่ขอเถอะ คิดว่าสงสารน้องมัน ต่อไปนี้เราก็เก็บของดีๆคงไม่เป็นอะไรกันมั้ง
แกเห็นไหมว่าแม่ ดีกับแกขนาดไหน แล้วดูสิ่งที่แกทำสิ แกนี่มันลูกอกตัญญูจริงๆแม่ไม่น่าเลี้ยงแกมาให้โตเลย น่าจะขี้เถ้ายัดปากแกให้ตายไปซะ จะได้ไม่ต้องมาเป็นภาระคอยเบียดเบียนแม่อยู่แบบนี้ แทนที่จะเลี้ยงดูแม่แกกลับทำร้ายแม่ครั้งแล้วครั้งเล่า อยู่ไปก็หลอกโลกตายซะเถอะไอ้เอ๊ะ
พอเถอะบี แม่ขอละ
โอ้ยพี่ผมสำนึกผิดแล้วพี่ผมจะกลับตัวกลับใจหางานทำไม่เข้าบ่อนอีกแล้ว
ฉันไม่เชื่อแกหรอกผีพนันอย่างแกอ่ะไม่มีทางกลับตัวกลับใจได้หรอก
พี่จะอะไรกับผมนักหนาเนี่ยแทนที่พี่จะมาให้กำลังใจผมเนี่ย แต่ว่า พี่พอจะมีเงินให้ผมยืมไปใช้หนี้ก่อนไหมพี่
เห็นไหมแม่คนอย่างไอเออ่ะมีแต่สร้างเรื่องเดือดร้อน
ทำไงได้ล่ะบีเอ้ย ถ้าเอมันไม่มีเงินไปใช้หนี้มันก็ต้องโดนบ่อนฆ่าแน่
ปัญหาใครก็ต้องแก้กันเอาเองก่อเรื่องได้ก็ต้องรับมือเองได้
พี่บี
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพี่ แม่เดี๋ยวแม่เก็บของเลยนะฉันจะให้แม่ไปอยู่กับฉัน
บี
ปล่อยให้เอมันแก้ปัญหาเองโตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วแม่ไม่ต้องตามเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้มันหรอก
ไอ้ ไอ้พี่เลวไม่เคยช่วยเหลือน้องเลย
เออฉันเลวแกดีวิเศษนักเหรอถ้าดีนักนะก็เอาตัวให้รอดแล้วกันแล้วไปหาทางใช้หนี้ด้วยตัวของแกเอง ออกไปได้แล้วฉันไม่อยากเห็นหน้าแก
แม่
เอ แม่ไม่มีเงินให้เอแล้วเอต้องกลับเนื้อกลับตัวนะลูก
ไปเลย
โอ๊ย การพนันมันไม่เคยทำให้ใครรวยจริงๆเลยวะ เล่นกี่ครั้งก็เสียทุกที เราต้องเปลี่ยนเป็นคนใหม่ให้ได้ละ เราต้องหางานทำ ผมขอโทษนะแม่ ผมจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่